Challenge กินหมดกินฟรีแถมได้ตังค์ 1,500 บาทนะฮะที่ร้าน Izumidai นะฮะเริ่มที่ challenge แรกนะฮะเป็นข้าวหน้าปลาไหลชามยักษ์นะฮะ
เหลือ4นาที25เป็นกำลังใจให้อยู่นะฮะรู้ว่ากองเชียร์หรือกองแช่งครับ
ไปฟังเสียงทีมงานไปก่อนนะฮะวันนี้โป้งพูดด้วยไม่ได้จริงๆนะครับผม มาแล้วเพิ่มน้ำหนักให้กับข้าวครับผมถือว่าต่อให้นะฮะวันนี้
ก้อนเท่าฝ่ามือผมไม่เคยเห็นซูชิก้อนไหนใหญ่ขนาดนี้
ซูชิแซลมอนทั้งหมด16คำครับผมแล้วก็มีโลก้อนใหญ่ๆอีก8คำครับผมไม่รู้ว่าโป้งจะทำยังไงนะครับผมเอาครับผม
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ
1นาทีครับทันพยายามก่อน ถ้าเราพยายามแล้วเราจะไม่เสียใจถ้าเราทำไม่สำเร็จโป้ง
50วิครับ
ทันไอ้ปั้นก็บอกว่าทัน
Challenge กินหมดกินฟรีแถมได้ตังค์ 1,500 บาทนะฮะที่ร้าน Izumidai นะฮะเพราะตอนนี้เขามีโปรแกรมกินแหลกแจกสะบัดอยู่โดย challenge เขาเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับนี่นะฮะกินแหลกแจกสะบัด 1,500 บาทนะฮะข้าวหน้าปลาไหลจานยักษ์กินหมดภายใน 5 นาทีกับซูชิก้อนยักษ์นะฮะกินหมดภายใน 5 นาทีกินฟรีเหมือนกันนะฮะโดยวันนี้ผมทำ2 challenge เลย challenge ละ2กิโลเดี๋ยวไปลุยกัน เริ่มที่ challenge แรกนะฮะเป็นข้าวหน้าปลาไหลชามยักษ์นะฮะชามนี้อลังการมากประกอบด้วยปลาไหล1ตัวนะฮะมีไข่ปลาแซลมอนข้างบนนะฮะแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์ด้วยแล้วก็ด้านล่างนะฮะเป็นไข่หวานนะฮะคือชามนี้ชามเดียวนี่เรียกว่าได้อาหารญี่ปุ่นแบบเกรดแพงๆอาหารทะเลแพงๆมาเกือบครบทั้งจานเลยนะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว5 นาที
โอเค3 2 1เริ่มครับ ไปแล้วฮะ เวลาเดินแล้วนะครับตอนนี้
30วิครับโป้ง
ผ่านไปแล้วนะเหลือ4นาที25เป็นกำลังใจให้อยู่นะฮะ
<coughs> ไม่มีเวลาคุยนะ
ไม่รู้ว่ากองเชียร์หรือกองแช่งครับ ไปครับตอนนี้ผ่านไป1นาทีครับเหลือเวลาอีก4นาทีครับ
ไปฟังเสียงทีมงานไปก่อนนะฮะวันนี้โป้งพูดด้วยไม่ได้จริงๆนะครับผมไม่ได้หยิ่งนะตัวจริงเจอทักได้นะฮะ
ไปแล้วครับตอนนี้เหลือ3นาที40ครับ 3 นาที 30ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง 25% ของจานแล้วครับ
challenge นี้เห็นเผินๆอาจจะดูง่ายนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ง่ายนะครับผมเป็นข้าวข้างล่างเยอะมากนะครับผม บวกกับด้วยตัวไข่หวานเองนะที่เขาวางมาจนพูนนะฮะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีครับ เมื่อกี้ทีมงานของร้านมาบอกว่าข้าว1 กิโลนะครับข้างล่าง แล้วก็เป็นวัตถุดิบอีก1 กิโลรวมเป็น2 กิโล2 นาที 50ครับ เหลือเวลาอีก2 นาที 50
ทำได้ดีครับยังถือว่าทำได้ดีนะครับผม
ทำได้ดีอยู่ โอ้ย เวลาผ่านไปครึ่งทางแล้วโป้งก็ไปครึ่งจานแล้วถือว่าน่าจะทันนะ
ผมว่าทันฉิวเฉียดครับ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด2 นาที 30ครับ
มาแล้วครับลูกสูตรฮะเพิ่มน้ำหนักให้กับข้าวครับผมถือว่าต่อให้นะฮะวันนี้
จำเป็นแล้วจำเป็น
2 นาที 15ครับ
เมื่อกี้ผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าโป้งใส่น้ำลงไปทำไมนะครับเพื่อความลื่นนะฮะ ความลื่นกับ speed เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมในการทำ challenge ชนิดนี้นะครับผม
ใช่ครับ เหลือเวลาอีก2 นาทีครับ
เหมือนภาพจำของโป้งปั้นนะคนอาจจะเห็นว่ากินเอ้ยโป้งปั้นกิน6กิโล6กิโลกว่า 7 กิโล
โอ้ความจุไม่สำคัญเลยครับ challenge นี้ความเร็วสำคัญ
ใช่อันนี้ความเร็วฮะ
1 นาที 45 วิครับ
ร่างกายอยากปะทะครับผม
ใช่ครับ1 นาที 30ครับ
แต่หลังจากใส่น้ำไปถือว่าโป้ง speed ดีขึ้นมากเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้1นาทีกับข้าวหน้าปลาไหลที่ตอนนี้กลายเป็นข้าวต้มไปแล้วครับผม
1 นาที 15 วิครับ
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
เวลาเหลือเริ่มคุยได้
บอกเลยว่าสบายมากครับ challenge นี้
เดินไปฉี่ก่อนไหมครับคุณโป้ง
ไม่เหนื่อยเลยนะครับ challenge นี้ ไม่ค่อยจะเหนื่อยเลย
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ หมดแล้ว
หมดแล้วครับหยุดเวลาให้หน่อยครับโป้งใช้เวลาไปทั้งหมด4นาที10วิครับ
โคตรมัน
มา challenge ที่ 2ต่อเลย
โคตรมัน
มา ต่ออันที่สองเลยก็เลยฮะ challenge ที่สองนะฮะเป็นซูชิรวมนะฮะ2 กิโลคือคำใหญ่มากผมขออนุญาตหยิบให้ดูก่อนได้ไหม ก้อนเท่าฝ่ามืออ่ะผมไม่เคยเห็นซูชิก้อนไหนใหญ่ขนาดนี้นับถอยหลังต่ออะไรก็ได้
3 2 1ไปครับ
ไปฮะ
จิ้มน้ำจิ้มซะด้วย
challenge ที่2ได้เริ่มขึ้นแล้วฮะ
คุณผู้ชมอาจจะนับไม่ทันนะผมตอน บนจานบนถาดนี้นะครับมีซูชิแซลมอนทั้งหมด16คำครับผมแล้วก็มีโรยก้อนใหญ่ๆอีก8คำครับผมไม่รู้ว่าโป้งจะทำยังไงนะครับผมแต่ถ้าใครอยากดูของปั้นไปดูได้ใน TikTok นะครับผมช่อง TheFadd _Official ครับผม
เหลือเวลาอีก
ช็อตก็มี
4 นาที 20 วิครับ แล้วซูชิของนี่คำใหญ่นะฮะ เหลือเวลาอีก4 นาทีครับ
เนี่ยกำลังใจนะครับหลั่งไหลมาจากคุณผู้ชมทั่วประเทศทาง YouTube นะครับผม โอ้โห Facebook ก็มาครับผมไปครับโป้ง
3 นาที 40ครับ
อันนี้จริงๆก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับผมสำหรับผู้ชมทางบ้านที่อยากทำตามผมแนะนำให้มีคนดูอยู่ด้วยตลอดเวลา แล้วก็ต้องผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างดีนะถึงจะทำตามได้นะฮะ
ครับ2 นาที 50ครับ
ไปครับ2 นาที 30 วิครับผมโป้งกินซูชิหมดไปแล้วครับผม แต่สิ่งที่ยากไม่ใช่ซูชิครับผมบอกเลยครับพี่จัน
คืออะไรครับ
คือ
โลครับ
โลครับ
ก็คือซูชินั่นแหละครับ
คิดไม่ออก ตอนนี้โป้งได้ทวีคูณความยากขึ้นไปนะครับด้วยการกิน
ครับ
challenge นี้เป็น challenge ที่2ต่อนะฮะ
ใช่ครับ
โป้งทำได้ครับ
เหลือปั้นบอกว่ากินยากยากจริง
1 นาที 40 วิครับ เหลือโลอีก6ก้อนนะฮะและไข่หวานอีก4ชิ้นนะฮะ
ครับผม1 นาที 30 วิครับผมตลาดหมดเรียบร้อยแล้วครับ
1 นาที 20 วิครับ
ความยากของโลอยู่ที่ไหนครับป้านอันนี้ สาหร่ายเลยครับ
ไม่ตรงกลางยากมาก
มันต้องระเบิดไส้ ครับผม
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ
1 นาทีครับทันพยายามก่อน ถ้าเราพยายามแล้วเราจะไม่เสียใจถ้าเราทำไม่สำเร็จโป้ง
50 วิครับ
ไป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 ทัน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 ไอ้ปั้นก็บอกว่าทันทันทัน ขอบคุณกำลังใจจากยาลาด้วยนะครับที่ส่งเข้ามากันในคอมเมนต์นะครับผม20 วิครับโป้ง25 วิครับโป้งคำละประมาณ5 วิครับโป้งทำได้ครับ
15 วิครับ 9 8 7
7 6
6 5 4
5 4 3 2 1หมดเวลา
3 2 แต่ไม่เป็นไรครับถ้าทำไม่สำเร็จ challenge นี้ง่ายๆครับ
จ่ายตังค์อ่ะ
จ่ายตังค์ครับผม
เอ
ก็สรุปนะฮะ challenge อันนี้นะโป้งทำสำเร็จไปอันนึงนะฮะส่วนอันเนี้ย กินไม่ทันเพราะว่ามันอิ่มมาก่อนอยู่แล้วแล้ว challenge เนี้ยความจริงอ่ะไม่ง่ายเลยส่วนเรื่องของตัวรสชาติเนี่ยผมบอกเลยว่า ทำอร่อยมากทั้งตัวของข้าวหน้าปลาไหลแล้วก็ทั้งซูชิแล้วก็โรเลยนะฮะแล้วก็วัตถุดิบของที่เนี่ยคือสดมากๆอ่ะถ้าคนเข้ามาเห็นในร้านจะเห็นเลยว่าเชฟที่ทำอ่ะฝึกมาเฉพาะทางเป็นมืออาชีพเลยนะฮะด้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยนะฮะร้าน Izumidai นะฮะตอนนี้มีอยู่2สาขานะฮะอยู่ที่นวลจันทร์แล้วก็อยู่ที่รามอินทรานี่ครับ สวัสดีครับ